มาเก็บงานครับพี่น้อง ได้ซ้ำนี้แล้วครับผม พอดีฝน ลงครับผม ฝนลงอย่างแรง ครับผมพี่น้องพอดีบ่าวหนองมาเอา โพ่นหน่อยออกครับผม ได้ซ้ำนี้แล้วครับผมต่อไปคือสิใส่จอบแล้วครับ บ่าวหนองพามา รีพี เบิ้งครับผม มารีเพลย์ ใส่จอบเกี้ยวครับผมเพราะว่ามันเสมอละ เพราะว่าดันดินลงไปใส่น้ำครับผมน้ำมันก็ดันไปมองนั้นมองนี้ เนาะพี่น้อง นี่แปลงหนึ่งไร่กว่าๆครับผม ลงเขา เลี้ยงปลา เลี้ยงปูเลี้ยงกบก็กันไปครับผมโอ้ยฝนตกฝ่าห้องจนว่าพ่วงเปิดโทรศัพท์ครับ เดี๋ยวก็ออกไปเบิ่งงานด้านหลังแล้วครับผม อีก2 มือเตรียมตัวมาหว่านข้าวครับผมพี่น้องทุกผู้ท่าน เดี๋ยวก็แห้งแล้วครับนี่ บ่าวน้องก็มารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับเนาะพอหอมปากหอมคอครับผม ชีวิตไม่สิ้นเราก็ต้องดิ้นกันต่อไปครับผม ถูกหรือผิด เราก็ได้ว่ากันแล้วครับผม เพราะว่าเมื่อก่อน ปลูกต้นไม้ปลูกหยัง ก็บ่เกิดครับผม เกิดก็ส่วนน้อยครับ มองนี่เป็นตอครับผม คอยเอาจอบมาขุดออกขุดออก เดี๋ยวก็ยุบยุบไปเองครับผม ตรงนี้ พอน้ำลดปุ๊บมันก็เอาเขามาหว่านแล้วก็ ขาดเลยครับผมพี่น้องทุกบูตะเนาะ ครับผมพี่น้องกัน สิท้ายภาพรวมของแปลงนี่ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะประมาณเนื้อที่ไร่กว่าๆครับผม เตรียมพร้อมหว่านข้าวได้ครับผมมือสองมือนี่ เดี๋ยวสิไปถ่าย งาน ป่าไผ่ภาพรวมให้พี่น้องได้เบิ่งกัน เนาะครับเนาะ ฝนตกครับ ครับผม บางครั้งเราจะสนองความต้องการ หรือว่าความอยากของเราแบบไหนนะครับเนาะ ถือว่ากะ สิ่งที่เราได้มากก็คือ หน้าแปลงไงครับผม จากที่ปลูก หมากไม้ หมากผล ผลิตก็ ลองเบิ่งแล้วก็ ให้ผลบ่ค่อยดีนะครับเนาะถึงสิให้น้ำมาหยังก็ ตัวนี้เฮาเฮ็ดนาก็สามารถปลูกพืชปลูกหยังก็ได้นะครับเนาะ ก็ตกพอละลายนะครับเนาะ ข้าวน้ำสามปลาเฮาก็สิได้เพิ่มขึ้นมาอีก ในอีกระดับหนึ่งนะครับเนาะโอ้สุดยอด ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไป ตราบใดที่วันตายยังไม่มาถึงหนีร้อนมาพึ่งหนาว เพราะว่า นี่ครับผมเฮาก็สิใส่น้ำมองนี้ เพื่อที่จะ อาจจะทำนาปรังก็ได้ เดี๋ยวเฮาเย่มดแดงดีกว่า เผื่อได้มดแดงกลับบ้านเนาะครับเนาะ โรคภัยไข้เจ็บเนาะครับเนาะโอ้ เห็นเขาว่ามันกลายพันธุ์ขึ้นมานี่จังไดเอา เย่ ต่าง ทุกคนก็ต้องหาวิธีเอาตัวรอด บ่าวน้องกะสิมาเลี้ยงงัวอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะครับเนาะ เห็นบ่พี่น้อง ยอด ไปครับผมไปเบิ่งแปลงที่เฮาสิหว่านข้าวต่ออีก สู้ๆกันไปพี่น้องทุกผู้ท่านเด้อ ต่างคนต่างวิธี ต่างคนต่างหาทางออกเพื่อที่จะมา แก้ไข ในจุดบกพร่องของตัวเจ้าของ แล้วก็ หาวิธี เพื่อที่จะ มีชีวิตรอดในแบบใหม่วิถีชีวิตใหม่ มาตอนนี้ดาวเคราะห์กาสิมา พุ่งชนโลกอีกวันนี้โอ้ยเคราะห์กรรมเอา ขันมันส้นทีเดียวมันจะเป็นยังไงพี่น้องเนาะ ส้นแล้วก็ตายเลย <laughs> ตายจังเกียดตายพร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า เราเป็นแค่ หนึ่งในจักรวาล จักรวาลนี้ อันไกลโพ้น จักรวาลของเรานี่ มนุษย์โลกเข้าไปได้แค่ดาวอังคาร ดาวดวงจันทร์ เฉพาะ จักรวาลแถวๆนี้แหละครับพี่น้อง ที่ อีหลี ที่แน่นอน จักรวาลไกลโพ้นมีทั้งหมด 30,000 ล้าน จักรวาลโอ้ยจากสิ่งมีชีวิตอยู่ไหนเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ สู้ๆกันพี่น้องนี่ ไปเบิ่งแปลงกันนะครับ เตรียมตัวหว่านข้าว ฝนก็ไปตกแล้วครับ ครับผมพี่น้อง แม้จะเป็นสิ่งเล็กๆ เราก็ อย่าดูถูก และมองข้ามไปนะครับเนาะสิ่งเล็กๆมือนี้ ในภายภาคหน้าก็จะเป็นไม้ต้นใหญ่นะครับเนาะบกม่วงป่า ตะเคียนทอง นี่ครับผมเกิดขึ้นมา ในจุดๆนี้ครับผม แม้ยังมีลมหายใจอยู่ ถึงจะเป็นแค่ สิ่งเล็กๆในวันนี้ วันข้างหน้าก็จะเติบใหญ่ เหมือน นี่แหละครับผมไม้ข้างหน้าผมไม้พะยุง ต้นสักทอง มันก็ค่อยขับเคลื่อนตามวิธี และหนทาง ไปเรื่อยๆนะครับเนาะ จะได้กะบ่าวน้องต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับเด้อหากกล้องสั่นพอดีบ่าวน้องบ่ได้เอา ขากล้องมาครับผมเดี๋ยวหาแหย่ไข่มดแดงดีกว่า มาเอาบกม่วงไปกินนะครับเด้อ เดี๋ยวยางไปเบิ่งแปลงที่ เล่าสีบานเขาครับ อุ้ยบ่ได้กันทำพี่น้อง พระเจ้า นี่ก่อนครับผม ไข่มดแดงเฮียแตกซ่ามืดครับผม อู้ตายตายตาย ครับพี่น้อง โอ้ คักเลยคักเลย อ๋อ หั่งอยู่ใส่นี่ เดี๋ยวแย่กันครับ โอ้โหพี่น้อง งานเขาครับผม เจอมดแดงก้อย โอ้โหเดี๋ยวลายเลย หากินในสวนเจ้าของนะพี่น้องเนาะ ไป มดแดงกัดก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวเอาใส่ถุงก่อนเมียนก่อนเมียนก่อน ครับผมนี่ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวน้องกันไว้เฮ็ดเขาเฮ็ดน้ำครับผมไถอย่างดี โอ้ เตรียมพร้อมหว่านเขาครับผมเขาไปหน้าทรงคุณครับพี่น้อง นี่แหละครับผมใช้ชีวิตอยู่ในป่าอยู่ในดงครับผมปลอดภัย มีอยู่มีกินครับผมบ่อึดอยู่อึดกินบ่อดตายเด้อครับพี่น้องเอ้ย ครับผมพี่น้องอยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกท่านครับพี่น้องไปไสมาไสกะ โชคดีปลอดภัยระมัดระวังกัน ป้องกันกันเอาเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมสู้ๆทุกผู้ทุกท่านครับผม โอ้เฮ็ดหน้านาสิประมาณ 4-5 ไร่ครับผม 5-6 ไร่ก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ